สวัสดีครับ ผม Art SYS to U T V นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องอุปกรณ์ของ Cisco Small Business ประเภท Load Balance Router ตัวนี้เป็น RV ศูนย์ สี่ สอง จี นะครับ ต่างกับตัว RV ศูนย์ สี่ สอง ตัวเก่าตรงที่ว่าเรื่องของ LAN นะครับ พอร์ต LAN ตัวนี้จะเป็น Gigabit port ทั้ง สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็ Load Balance ขา WAN หนึ่ง และ WAN สอง ก็เป็น Gigabit นั่นหมายความว่าในเรื่องของ performance ของตัวอุปกรณ์เนี่ยเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าในเรื่องของมีอะไรบ้าง ก็จะมี concurrent session นะครับ concurrent session เนี่ยตัวเก่าของเขาจะอยู่ที่ หกพัน นะครับ นั่นหมายความว่าก็ ห้าสิบ เครื่องไม่เกินนั้นนะครับ แต่ตัว ศูนย์ สี่ สอง จี นะครับ concurrent นี่หลายเท่านะครับ สามหมื่น concurrent session ห้าสิบ เครื่องเนี่ยสบายนะครับ อาจจะไปถึงร้อยเลยก็ได้ เพราะว่าพอร์ต LAN ก็เป็น Gigabit ในเรื่องของการ NAT throughput นะครับคำว่า NAT throughput คืออะไร NAT คือการ NAT ระหว่างขา LAN ออกขา WAN นะครับสองเส้นนั้น ความเร็วสูงสุดของ RV ศูนย์ สี่ สอง ตัวเก่านะครับ ความเร็วสูงสุดก็ไม่เกิน ร้อย เมกนะ แต่ตัว RV ศูนย์ สี่ สอง จี สามารถ NAT ขา LAN ออกขา WAN สองเส้น สูงสุด แปดร้อย เมกะบิต per sec นะครับ ความเร็วก็หลายเท่ามากนะครับ ในเรื่องของ VPN IPsec ก็รับ Tunnel ได้ ห้าสิบ Tunnel เท่ากัน แต่ในเรื่องของความเร็วนะครับ ความเร็วของ VPN throughput ตัวเก่าของ RV ศูนย์ สอง อยู่ที่ หกสิบ เมกะบิต per sec แต่ RV ศูนย์ สอง จี ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เมกะบิต per sec อ่า performance ตัวนี้ก็จะสูงกว่านะครับ ในเรื่องของความเร็ว ในกล่องจะมีคู่มือนะครับ จริงๆ Data Sheet ก็เปิดดูได้ แต่การ config ผ่านหน้าเว็บเหมือนกับ RV ศูนย์ สอง ทุกประการนะครับ คู่มือการติดตั้งนะฮะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์นะครับ เป็นสแตนเลส ถือว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมเปิดมาประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ ก็ยังไม่เป็นไร แล้วก็ค่อนข้างไวนะครับ การทำ VPN ก็เหมือนเดิม ห้าสิบ Tunnel นะครับ สามารถทำ backup ได้รับเน็ต สอง เส้นนะครับ พอร์ตข้างหลังก็จะมีพอร์ตอินเทอร์เน็ตทับ ดี เอ็ม แซด ช่องนี้นะครับ อยู่ขวาสุด ช่องนี้จะเป็นช่องของ WAN สอง นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ต WAN สอง หรือว่าเป็น ดี เอ็ม แซด นะครับ Damage Zone ทำพวกเว็บหรือว่าเมลได้นะครับ ให้มาตรงนี้ก่อน พอร์ตอินเทอร์เน็ตนะครับ คือพอร์ต WAN หนึ่ง นะครับ เป็น Gigabit เหมือนกัน แล้วก็มีพอร์ต LAN สี่ พอร์ตนะครับ ข้อดีนะครับที่ผมเห็นอยู่ก็คือในเรื่องของทำทำ VLAN ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ VLAN ตัวนี้เป็นแบบ VLAN แบบ Port Based VLAN นะครับ นั่นหมายความว่า ปกติผมต้องการให้พอร์ตหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่พอร์ตไม่ให้เจอกัน ผมก็สร้างเลยว่า VLAN หนึ่ง พอร์ตหนึ่ง สอง พอร์ตสอง VLAN สาม พอร์ตสาม VLAN สี่ พอร์ตสี่ อย่างนี้ผมก็ดึงไปต่อสวิตช์กระจายให้ user ใช้แต่ละกลุ่มได้ แต่ละกลุ่มก็จะไม่เจอกันนะครับ ให้ออกเน็ตไป อืม ก็ครบเรื่องของตัวอุปกรณ์ Load Balance RV ศูนย์ สอง จี นะครับ แล้วก็การทำ VPN ก็มีอีก ไม่ว่าจะเป็น Quick VPN ใช้ซอฟต์แวร์นะครับ โดยเข้าไป add ในส่วนของ Client to Access ก็ใช้ร่วมกับ Tunnel นะครับ ห้าสิบ Tunnel ไป ผ่านซอฟต์แวร์เข้ามา หรือว่าจะเป็น PPTP เข้ามาก็ได้ ห้า User เหมือนเดิมนะครับ แลนหนึ่งเส้นนะครับ ในกล่องก็จะมีแค่นี้แล้วก็อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ใช้เหมือนกันนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ก็อุปกรณ์มีประมาณนี้นะครับ ตัว Load Balance Performance ก็จะดีกว่า แล้วก็ความเร็วสูงกว่านะครับ แล้วก็ รองรับในเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับการคุม bandwidth ได้นะครับ ตัวนี้สามารถตั้ง ไอ พี Mac Filter ได้นะครับ กรองเฉพาะเครื่องที่ต้องการให้ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ Access Rule ได้นะครับ Content Filter ข้อเด่นของตัวใหม่นี้นะครับ ก็ในเรื่องของการทำ schedule ตั้งเวลาในการจำกัดของการทำ Content Filter ในการบล็อกเว็บนะครับ ต่างๆมีอยู่ในเว็บอยู่แล้ว ข้อเด่นก็อธิบายเรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบการแกะกล่องตัวอุปกรณ์ของ Cisco Small Business ตัวนี้นะครับ รุ่น RV ศูนย์ สี่ สอง จี ตัวนี้เป็น Gigabit Load Balance นะครับ ทั้ง WAN สอง พอร์ต แล้วก็ LAN สี่ พอร์ต นะครับ เรื่องของการใช้งานสูงนะครับ ขอจบการแกะกล่องเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าสนใจหรือว่าต้องการศึกษาข้อมูล ก็เข้าไปที่เว็บ sys ทู ยู ดอท COM ได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ